สวัสดีครับกันกันถาวันนะครับวันนี้ผมพามาดูเบื้องหลังครับในการถ่ายภาพนิ่งพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานี่ครับบูมไอซครับถ้าสงสัยว่าพรีเซนเตอร์ของเราคือใครอยากรู้ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครนะับน,น้องพีพีวันนี้สนุกไหมฮะสนุกครับผมเราถ่ายทาักไปอย่างรวดเร็วมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามสกิโดคือหลังจากนี้ประมาณอีกถึง2ชั่วโมงถึงจะเสร็จเอ้ยแต่ม,มืออาชีพมากฝากกับตัวแทนหน่อยได้ไหมครับที่จริงอยากให้ทุกคนขายดีขายดีนะครับผมขอ,อให้ยอดขายปังปังปัง,ป,ง,ป,งปังกันเลยนะครับสำหรับบูไมซีนะครับขอบคุณพีพีนะครับขอบคุณครับผมบีุกันครับขอบคุณครับฟูเคืนละลายฝากบูไมซีด้วยนะครับบูไมซีเห็นปะล่ะ